เคล็ดวิชา
ยันต์หนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาลพ่อท่านลีแห่งวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จารย์ขอนำเสนอ ยันต์ หนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาล ของหลวงพ่อลีธรรมทโรจังหวัดสมุทรปราการ ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงประวัติของพ่อท่านลี โดยย่อและวิธีการ ลงยันต์หนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาล หลวงพ่อลีธรรมทโรหรือท่านพ่อลี แห่งวัดอโศการามตำบลท้ายบ้านอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นศิษย์สายวิปัสสนากรรมฐานอันดับต้นของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์สายพระป่า ชาติภูมิ ของท่านเป็นชาว บ้านหนองสองห้องอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี เกิดเมื่อวันที่31มกราคม 2449 เมื่อตอนท่านเป็นเด็กท่านเป็นเด็กที่เลี้ยงยากและขี้โรค เมื่อปีพุทธศักราช 2468 หลวงพ่อลีมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสังกัดมหานิกาย หลังจากอุปสมบทแล้วหลวงพ่อลีได้ไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์บท ซึ่งเป็นศิษย์สายพระกรรมฐานของหลวงปู่มั่น และท่านยังได้ออกธุดงค์ติดตามพระอาจารย์บทเพื่อไปพบหลวงปู่มั่น ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่มั่นท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบูรพา จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นแล้ว หลวงปู่มั่นได้สอนวิธีการปฏิบัติธรรมสั้นๆว่า
คำว่าพุทโธนี้คือความพิเศษ เป็นดวงแก้วแห่งธรรม
หลังจากนั้นหลวงพ่อลีจึงได้ไปศึกษาวิชากรรมฐานเพิ่มเติม จากพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพะโล หลวงพ่อลีภาคเพียรปฏิบัติ ธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2471 ท่านจึงได้แปลญัตติจากมหานิกาย เป็นธรรมยุตโดยมีหลวงปู่มั่นเป็นผู้บรรพชาเป็นสามเณรให้ และมีพระปัญญาพิสารเถระหนู แห่งวัดสระปทุมเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้น หลวงพ่อลีจึงได้ธุดงค์กับหลวงปู่มั่นในที่ต่างๆ ได้แก่เขมร พม่า และอินเดีย จนผลการปฏิบัติเป็นที่ยอมรับของหลวงปู่มั่น ฉะนั้นหลวงปู่มั่นจึงให้ท่านออกธุดงคกรรมฐานเพียงลำพัง จนในที่สุดท่านมาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แม่ชีขาวจังหวัดสมุทรปราการ ต่อมาได้พัฒนามาเป็นวัดอโศการาม หลวงพ่อลี นับว่าเป็นพระภิกษุ เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระเกจิอาจารย์สายกรรมฐานที่เคร่งครัดเข้มขลัง และทรงอภิญญา ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อลีท่านระลึกชาติว่า ก่อนที่ท่านจะเกิดมาเป็นหลวงพ่อลีนั้น ท่านเป็นลูกของเศรษฐีชาวจันทบุรี ที่ตายตั้งแต่เป็นเด็ก และตอนนั้นแม่ของท่านที่จันทบุรียังมีชีวิตอยู่ มีอายุ 79 ปี ดังนั้นหลวงพ่อลีจึงได้เดินทางไปโปรด ทำให้แม่ในอดีตชาติมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช 2500 หลวงพ่อลีท่านได้จัดงานอุปสมบทพระภิกษุจำนวน 2,500 รูป บวชชีพราหมณ์จำนวน 2,500 คน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลที่วัดอโศการาม นอกจากนี้ยังได้มีการจัดให้มีพิธีพุทธาภิเษกซึ่งเป็นการพุทธาภิเษกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีการสวดพุทธาภิเษกจำนวน 15 วัน 15 คืน ก่อนที่จะมีการจัดงานพิธีนี้ หลวงพ่อลีท่านทราบด้วยญาณวิถีว่าการจัดงานในครั้งนี้จะต้องมีผู้ที่มาคอยกลั่นแกล้งขัดขวางจนเกิดอุปสรรคต่างๆนานาแน่นอน ท่านจึงได้กำหนดจิตพิจารณาว่า จะมีวิธีใดบ้างที่จะมาช่วยให้การดำเนินการฉลองพิธีที่เริ่มจะมีขึ้นนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ท่านจึงทราบด้วยญาณจึงได้นิมนต์พระอุปคุตมหาเถระทางจิตเพื่อให้มาช่วยในการเป็นผู้ดูแลพิธีในครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จ จากนั้นหลวงพ่อลีท่านจึงได้มีการจัดเตรียมอาสนะที่นั่งสำหรับครูบาอาจารย์และพระภิกษุที่จะมาร่วมงาน ก่อนที่จะมีการเฉลิมฉลองโดยมีการสวดมนต์ ท่านได้จัดเตรียมอาสนะที่นั่งพิเศษไว้ที่หนึ่งซึ่งอยู่ด้านหน้าติดกับโต๊ะหมู่บูชา เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ ครูบาอาจารย์พระภิกษุจำนวนมากต่างหลั่งไหลเข้ามาในงาน และมานั่งประจำในที่ของตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพิธีสวดมนต์จึงไม่เริ่มขึ้นสักที จู่ๆก็ปรากฏว่ามีพระภิกษุชราผอมๆองค์หนึ่ง มาจากไหนก็ไม่ทราบ ได้ถือใบบัวใบใหญ่ ปิดศีรษะคล้ายเป็นร่มกันแดด เดินเข้ามาในงาน แล้วก็มานั่งที่อาสนะพิเศษที่มีการจัดตระเตรียมไว้นั้น เมื่อพระภิกษุชรานั่งประจำที่ของตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเจริญพระพุทธมนต์ก็เริ่มต้นขึ้น หลังจากเสร็จพิธีการเจริญพระพุทธมนต์แล้ว พระภิกษุชรารูปนั้นก็ลุกขึ้น เดินออกจากงานทันที ต่างคนก็สงสัยว่าพระภิกษุรูปนี้ท่านเป็นใครมาจากไหน และจะกลับไปที่ใด ก็ปรากฏว่าท่านได้เดินตรงไปที่ทะเล พอท่านมาถึงที่ทะเลก็ปรากฏว่าทะเลนั้นได้แหวกเป็นเส้นตรงให้ท่านเดินเหยียบบนพื้นดิน เดินลงไปในทะเลอย่างง่ายดาย แล้วก็หายตัวไปในที่สุด เมื่อมาถึงตรงนี้หลายคนที่เห็นเหตุการณ์ ต่างก็ตกใจและเกิดความอัศจรรย์ใจ จึงได้เข้าไปกราบหลวงพ่อลี หลวงพ่อลีท่านจึงได้กล่าวบอกว่า
พระภิกษุชราผอมๆที่คุณโยมทั้งหลายได้เห็นนั้น ไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอก เป็นอาจารย์ของอาตมาเอง ท่านก็คือพระอุปคุตมหาเถระนั่นแหละโยม ปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านมักจะเข้าสมาธิอยู่ในเรือนแก้ว กลางมหาสมุทรสะดือทะเลตลอดเวลา จนกว่าพระพุทธศาสนาจะครบ 5,000 ปี พระอุปคุตท่านเต็มใจเสมอ เมื่อมีการอาราธนานิมนต์ให้ขึ้นมาช่วยงานพระศาสนา เพราะเหตุนี้อาตมาจึงได้นิมนต์ท่านมาช่วยปกป้องคุ้มครองงานพิธีพุทธาภิเษกกึ่งพุทธกาลในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย
หลวงพ่อลีท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2504 สิริอายุได้
55 ปี
3 เดือน 35 พรรษา ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการเขียนยันต์หนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาล ตามประวัติของยันต์นี้หลวงพ่อลีท่านได้สืบทอดมาจากหลวงปู่เสากันตสีโล ปัจจุบันนี้มีหลวงปู่เหลี่ยมสุจินโน พระอริยสงฆ์เจ้าอาวาสวัดภูตูมวนาราม ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และท่านยังเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเลย ธรรมยุต พระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ชาวเมืองจังหวัดเลยให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้สืบวิชายันต์นี้ไว้
วิธีการลงยันต์หนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาล ให้ลงอักขระตัวนะก่อน ปัทมัง ปิณฑุกัง ชาตัง ทุติยัง ทันทเมวะจะ ตติยัง เพทกันเจวะ จตุตถัง อังกุสัมภวัง ปัญจมัง ศิรสังชาตัง นะกาโลโหติสัมภโว อุณาโลมาปะนะชายะเตอะสังวิสุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ ลำดับต่อมาให้ลงอุณาโลม อุณาโลมาปะนะชายะเตอะสังวิสุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ อุณโลมาปนะชายะเตอะ สังวิสุโลปุ สะภุพะสัตถุโนพุทโธ ลำดับต่อมาให้ลงอักขระ ธาตุสี่ อักขระยันตังอุปัสสติ นะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นตัวนะ อักขระยันตังอุปัสสติมะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นตัวมะ อักขระยันตังอุปัสสติ ภะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นตัวภะ อักขระยันตังอุปัสสติทะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นตัวทะ ลำดับต่อมาให้ลง อักขระ ยันหนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาล อักขระยันตังอุปัสสติ อะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นตัวอะ อักขระยันตังอุปัสสติละกาโลโหติสัมภโวจงมาเปิดเป็นตัวละ อักขระยันตังอุปัสสติหังกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นตัวหัง อักขระยันตังอุปัสสติจงมาบังเกิดเป็น ตัวพุทโธ อักขระยันตังอุปัสสติจงมาบังเกิดเป็น ตัวอิ ติ ปิ โส อักขระยันตังอุปัสสติจงมาบังเกิดเป็น ตัวภะคะวา อักขระยันตังอุปัสสติจงมาบังเกิดเป็น ตัวนะมามิหัง
เมื่อลงอักขระยันต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ปลุกเสกด้วยคาถาว่า อะระหังพุทโธ อิติปิโส ภควานะมามิหัง เป็นจำนวน108จบ สำหรับผู้ที่จะนำวัตถุมงคลยันต์นี้ไปใช้ เมื่อจะใช้ ให้กล่าวคำบูชาอาราธนา พายันหรือตะกรุด จำนวน 16 จบ ท่านอธิษฐานไปทางใด จะมีคุณวิเศษไปทางนั้น เช่นว่าจะไปค้าขาย จะไปพบปะผู้คน ทำกิจการงานอันใดขอให้อธิษฐาน แล้วก็สวดคาถานี้จำนวน 16 จบ ท่านจะได้รับความ คุ้มครองป้องกันภัยและสมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนา สุดท้ายนี้จารย์ขออำนาจ ยันต์หนึ่งไม่มีสองครอบจักรวาลของพ่อท่านลี จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเทิน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa